สวัสดีค่ะพบกับเก๋เพชรยนต์อีกแล้วนะคะ วันนี้เก๋พาทุกท่านมาชมรถกระบะแคปยกสูงนะคะ คันนี้เป็น Toyota Revo สองจุดสี่ อี นะคะ คันนี้รถปี สองพันสิบหก ราคาพิเศษมากๆเลยนะคะ ท่านใดที่กำลังมองหารถกระบะไว้ใช้งาน คันนี้บอกได้เลยว่าคุ้มๆเลยกับราคาแค่ สามแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ ผ่อนสบายๆ เริ่มต้นที่ หกพัน เท่านั้น ใครสนใจคันนี้นะคะ สามารถโทรสอบถามเก๋ได้เลย ส่วนรายละเอียดของตัวรถนะคะ เก๋พาทุกท่านไปชมกันก่อนเลยนะคะ มาชมกันที่ด้านหน้าของตัวรถกันเลยนะ โคมไฟได้เป็นแบบ multi-reflector สวยๆ แบบนี้เลยนะคะ กระจังหน้าสวยๆ เป็นโครเมียมแบบนี้เลย โลโก้โตโยต้ายังอยู่ครบๆเลยนะคะ คันนี้ได้ไฟตัดหมอกมาเรียบร้อยแล้วนะคะ ส่วนกันชนด้านหน้าไม่มีร่องรอยการชนใดๆ รถสวยๆ พร้อมใช้งานมากๆเลยนะคะ รถคันนี้นะคะ สวยคุ้มค่าคุ้มราคามากๆเลย แล้วก็ตัวด้านหน้านะคะ กระโปรงหน้ารถนี่เลย ไม่มีร่องรอยบุบุ๋มใดๆเลยนะคะ สันเหลี่ยมยังคมๆเลย รถดูแลมาอย่างดีเลยนะคะ รถคันนี้มาชมในส่วนของล้อนะคะ คันนี้ได้เป็นล้อเดิมจากโรงงานโตโยต้าเลยนะคะ ส่วนตัวยางใช้กันได้อีกยาวๆเลยนะคะนี่เลย ยางใช้กันได้อีกยาวๆเป็นยางใหม่ๆเลยนะคะ ด้านในซุ้มล้อนี่เลยค่ะ สภาพเดิมๆโครงสร้างเดิมจากโรงงานแน่นอนค่ะ ทุกอย่างเป็นโครงสร้างเดิมมั่นใจได้เลยนะคะ มาชมในส่วนของกระจกมองข้าง กระจกมองข้างเป็นสีโครเมียมนะคะ มาพร้อมกับชุดไฟเลี้ยวแบบนี้เลยนะคะ ทุกอย่างสมบูรณ์แบบเลย แล้วก็ตัวกระจกรถเป็นกระจกเดิมจากโรงงานโตโยต้าแน่นอน มีสติกเกอร์บ่งบอกอยู่ทุกบานเลยนะคะ เป็นกระจกเดิมๆจากโตโยต้าเลยนะคะ ไม่มีร่องรอยแตกร้าวใดๆ บอกได้เลยว่ารถคันนี้ไม่เคยชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำมาแน่นอนค่ะ คุณภาพของตัวรถนี่เลย สวยๆเลยนะคะ พร้อมใช้งานเลย ไปชมกันต่อด้านในกันเลยนะคะ มาชมที่แผงประตูข้างเลยนะคะ เป็นพลาสติกขึ้นรูปออกแบบมาแบบนี้เลยนะคะ สวยๆ ใหม่ๆเลยนะ ทุกอย่างสมบูรณ์แบบมากๆเลย มือจับเป็นสีโครเมียม ตัวเปิดกระจกเป็นแบบไฟฟ้า ด้านล่างมีที่วางแก้วขวดน้ำให้นะคะ แล้วก็ชุดลำโพงมีให้พร้อมเช่นกัน ซอกหน้าตรงนี้น็อตทุกตัวไม่เคยขยับเขยื้อนแน่นอน เป็นโครงสร้างเดิมจากโรงงานเลยนะคะ ด้านข้างตรงนี้ก็สมบูรณ์แบบมากๆเลยนะคะ ทุกอย่างสวยๆ เป็นรถปี สองพันสิบหก แต่ว่าดูแลมาอย่างดีเลยนะคะ ด้านในถือว่ากว้างขวางมากเลยนะคะ นี่เลยตัวเบาะเป็นเบาะผ้านะคะ เบาะผ้าสีน้ำตาลนะคะ สวยๆเลยนะคะ ใหม่ๆเลย แล้วก็ตัวปรับเบาะเป็นแบบมือยกแบบนี้เลยนะคะ ทุกอย่างคุณภาพเกรด เอ แน่นอนค่ะ ท่านใดที่กำลังมองหารถกระบะไว้ใช้งานแคปยกสูงคันนี้ถือว่าคุ้มๆกับราคาพิเศษมากๆเลยนะคะ มาชมด้านในกันนะคะ นี่เลย ด้านในห้องผู้โดยสารถือว่ากว้างขวางนะคะ สะดวกสบายประตูเปิดง่ายๆแบบนี้เลยนะคะ ตัวแคปถือว่าใช้งานได้สะดวกสบายสำหรับการบรรทุกของก็ได้นะคะ เดินทางใกล้ไกลได้หมดเลยนะคะ รถคันนี้สภาพสวยๆ สนใจโทรหาเก๋ได้เลยนะคะ คุณภาพสวยๆ พร้อมใช้งานแบบนี้เลยนะคะ ท่านใดสนใจโทรหาเก๋ได้เลยนะที่เบอร์ ศูนย์ แปด สาม สี่ สาม ศูนย์ ศูนย์ หก แปด สาม เก๋ยินดีให้บริการยินดีให้คำปรึกษาทุกท่านเลยนะคะ เอาละค่ะไปชมกันต่อในส่วนของด้านหลังตัวรถนะคะ ด้านหลังตัวรถคันนี้นะคะ ได้เซ็นเซอร์หลังมาเรียบร้อยแล้วนะคะ นี่เลยโลโก้ Toyota Hilux Revo ยังอยู่ครบๆเลยนะคะ คันนี้เป็นรุ่น สองจุดสี่ อี นะคะ ส่วนตัวไฟท้ายได้เป็นหลอด แอล อี ดี มาแบบนี้เลยนะคะ ทุกอย่างสมบูรณ์แบบพร้อมใช้งานมากๆเลยนะคะ รถสวยๆ พร้อมใช้งานสนใจรถคันนี้ทักหาเก๋ด่วนเลยนะ คันนี้เป็นเกียร์ออโต้มาด้วยนะคะ มาชมด้านหลังของฝากระบะของกระบะหลังกันบ้างนะคะ นี่เลย ทุกอย่างพร้อมใช้งานใช้งานมาน้อยมากๆเลยนะนี่เลย กระบะด้านหลังนะคะ แทบไม่ได้ใช้งานกันเลยนะคะ ถือว่ารถพร้อมใช้งานกับราคาพิเศษคันนี้นะคะ สามแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาท สนใจคันนี้โทรหาเกได้เลยนะคะ ที่เบอร์ ศูนย์ แปด สาม สี่ สาม ศูนย์ ศูนย์ หก แปด สาม คุณภาพรถเกรด เอ รถไม่เคยชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำมาแน่นอน รถสวยๆ คันนี้รอคุณอยู่นะคะเอาละค่ะไปชมกันต่อในส่วนของด้านในเลยนะคะ ด้านในห้องคนขับกันเลยนะ นี่เลยสภาพสวยๆเลยนะคะ ได้เป็นเบาะผ้าสวยๆ ใหม่ๆ แบบนี้เลยตัวปรับเบาะเป็นแบบมือยกแบบนี้เลยนะคะ ปรับได้หกทิศทางนะคะ นี่เลยด้านข้างนะคะน็อตทุกตัวไม่เคยขยับเขยื้อนทุกอย่างเป็นโครงสร้างเดิมจากโรงงานแน่นอน ซื้อรถกับทางเพชรยนต์มั่นใจในคุณภาพได้เลยนะคะ คุณจะได้รถสวยๆเกรด เอ ไปใช้งานกันแน่นอนค่ะ ส่วนมือจับนะคะ นี่เลยใช้งานได้ปกติตัวปรับกระจกเขาเป็นแบบไฟฟ้านะคะ ด้านล่างมีที่วางแก้วแล้วก็ชุดลำโพงมาให้พร้อมเช่นกันนะคะ ด้านในนี่สวยๆกว้างๆเลย ส่วนถัดไปนะคะ ไปชมในด้านในกันต่อเลยนะคะในในส่วนของตัวรถนะคะ มาชมที่พวงมาลัยของรถกันก่อนเลยนะคะ พวงมาลัยคันนี้ได้เป็นแบบมัลติฟังก์ชันนะคะ ตัวหุ้มพวงมาลัยเป็นหนังนะคะ ยังใช้งานได้อีกยาวนานเลยรถคันนี้นะคะ ดูแลมาอย่างดีเลย เป็นรถปี สองพันสิบหก นะคะ รถคันนี้นี่เลย ด้านหน้าของตัวรถนะคะ ถือว่าสะอาดสะอ้านใช้งานมาอย่างดูแลอย่างดีเลยนะคะ มาดูด้านล่างกัน ด้านล่างตรงนี้จะเป็นเก๊ะเก็บเอกสารคู่มือรถนะคะ ส่วนตัววิทยุได้เป็นเครื่องเล่นแบบ ซี ดี นะคะ เอ เอ็ม เอฟ เอ็ม ใช้งานได้ปกติเช่นกันค่ะ แล้วก็ตัวแอร์นะคะ ได้เป็นแบบแมนนวลปรับได้สี่ระดับแบบนี้เลย คันนี้นะคะได้เป็นเกียร์ออโต้เลยนะคะ เป็นรถปี สองพันสิบหก เป็นเกียร์ออโต้แบบนี้เลยนะคะ คอนโซลด้านกลาง มือเบรกเป็นแบบมือยกเลยนะคะ นี่เลย คอนโซลกลางสามารถวางของได้ นี่เลยนะคะ เป็นถือว่าห้องกว้างๆแบบนี้เลยนะคะ เป็นกระบะเกียร์ออโต้พร้อมใช้งานมากๆเลยนะคะ รถคันนี้ถือว่าสวยคุ้มค่ามากเลยนะคะ มาชมในส่วนของไฟนะ ไฟใช้งานได้ปกติเลยนะคะ ทุกอย่างใช้งานได้ปกตินี่เลย บอกได้เลยว่ารถคันนี้สวยๆ คุ้มๆเลยนะคะ ตรงนี้สามารถวางของได้นะคะ รถคันนี้สวยๆ ราคาพิเศษแค่ สามแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้น ผ่อนสบายๆ เริ่มต้นที่ หกพัน นะคะ ใครสนใจคันนี้โทรหาเก๋ได้เลยที่เบอร์ ศูนย์ แปด สาม สี่ สาม ศูนย์ ศูนย์ หก แปด สาม เก๋ยินดีให้บริการยินดีให้คำปรึกษาทุกท่านเลยนะคะ เอาละค่ะ ส่วนถัดไปเก๋พาทุกท่านไปชมในส่วนของห้องเครื่องยนต์กันต่อเลยนะคะ มาชมกันต่อในส่วนของห้องเครื่องยนต์นะคะ ห้องเครื่องยนต์คันนี้นะคะ นี่เลยสวยๆสะอาดสะอ้านนะคะ ห้องเครื่องยนต์ดูแลมาอย่างดีเลยนะคะ นี่เลยเครื่องยนต์นะคะ ดูแลทุกอย่างเช็คทุกอย่างจากศูนย์เลยนะคะ โลโก้ต่างๆยังอยู่ครบๆเลยนะคะ รถคันนี้ถือว่าคุ้มค่าคุ้มราคาแล้วก็พิเศษมากๆเลยนะคะ ส่วนตัวน็อตนี่เลยค่ะ ไม่เคยขยับเขยื้อนแน่นอน ตัวฝากระโปรงนะคะ มีโลโก้โตโยต้าประทับอยู่นะคะ เป็นโครงสร้างเดิมจากโรงงานแน่นอนค่ะ ซื้อรถกับทางเพชรยนต์มั่นใจได้เลยนะคะ คุณจะได้รถสวยๆเกรด เอ ไปใช้งานกันแน่นอน ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำ ไม่มีเปลี่ยนเครื่อง ไม่มีเปลี่ยนสีเล่มทะเบียนยังอยู่ครบๆเลยนะคะ รถคันนี้พร้อมใช้งานเลย สนใจคันนี้ทักหาเก๋ด่วนเลยนะคะ ท่านใดกำลังมองหารถกระบะแคปยกสูงไว้ใช้งานนะคะ เก๋แนะนำคันนี้เอาไปใช้งานกันคุ้มๆเลยกับราคาแค่ สามแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาท ผ่อนสบายๆ เริ่มต้นที่ หกพัน เท่านั้นนะคะ รถคันนี้สวยๆ พร้อมใช้งานเลย สนใจคันนี้นะคะ สามารถมาชมรถตัวจริงได้ที่บริษัทเพชรยนต์ได้ด้วยนะคะ อยู่ที่ซอยเสรีไทย หกสิบแปด แยกหนึ่งนะคะ มาไม่ถูกโทรหาเก๋ได้เลย และลูกค้าที่อยู่ต่างจังหวัดนะคะ สามารถซื้อรถออนไลน์ได้แบบสะดวกสบายมากๆเลยนะคะ แอดไลน์เก๋เดี๋ยวเก๋ส่งรูปภาพให้เพิ่มเติม อยากจัดไฟแนนซ์เรามีไฟแนนซ์เซ็นให้ถึงหน้าบ้านกันเลยสะดวกสบายมากๆเลยนะคะ ไม่สามารถมารับรถเก๋มีรถสไลด์ส่งให้ถึงบ้านกันเลยนะคะสำหรับรถคันนี้ราคาพิเศษแล้วก็สวยๆแบบนี้คุ้มค่าคุ้มราคาโทรหาเก๋ด่วนเลยนะคะ เอาละค่ะสำหรับคลิปถัดไปนะคะ เก๋จะมารีวิวรถกระบะสวยๆราคาพิเศษคันไหนอีกฝากกดติดตามเก๋ไว้ด้วยนะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณสำหรับการรับชม ขอบคุณสำหรับการติดตามแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าของเก๋นะคะ มีรถกระบะสวยๆมาแนะนำให้กับทุกท่านได้ชมกันอีกแน่นอนสำหรับวันนี้ขอบคุณมากๆเลยนะคะ สวัสดีค่ะ